อยู่วัดใหม่เรือตาย
อ๋อ
แกไม่ได้มา
ครับ
แกตายนานแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันดู
รุ่นนี้แหละนี่แหละ
เหรอ
รุ่นเดียวกัน ผมไม่มีแฟนโสด
<laughs>
เนี่ยจะหาแฟนเนี่ย
หาแฟนหาแฟนอุ้ยงับเลยลุง
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ย ทีเดียวงับเลย ใช่ครับ ช่อน ไม้สวยนะครับพอดีคุยกับลุงเมื่อกี้ตีไม้เดียวแล้วกัดเลยครับ โอ้โห ตีไม้เดียวมาเลย ตีช่องในป่านะครับ กัดแล้วครับ ส่งไปส่งไปส่งไป วัดแล้วนะครับ วัดแล้วนะครับ ส่งสายเนียนๆครับผม นี่เป็นช่องเข้าไปในป่านะครับ ติดคลองตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไซส์ปอกๆนะครับ ไซส์ดีนะครับ ตีไปไม้เดียวเลยนะครับ กัด S2 สีเขียวนะครับ นี่ครับ กัดตอนจะขึ้นกิ่งไม้นะครับ จะขึ้นรากต้นไม้นะครับ ลากมาแล้วก็กัด2ทีนะครับครั้งที่2ก็ ส่งไปนิดนึงนะครับแล้วก็วัด เต็มคอครับผม ไม่พลาดครับผม S2 โอเค ครับไซส์นี้ครับ กับหมายแบบนี้นะครับ ยามเย็น สุดยอดครับผม